ข้อ 35 ข้อใดถูกเกี่ยวกับหลอดเลือด กไก่ หลอดเลือดอาร์เทอรี่เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าหัวใจ ขอไข่ หลอดเลือดเวนเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ คอควาย หลอดเลือดฝอยเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซและสารต่างๆระหว่างเลือดกับเซลล์ งองู ถูกทั้งข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควาย อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าข้อใดถูกต้องน้องก็เริ่มดูเลย อ่ะ เขาบอกว่าข้อกอไก่หลอดเลือดอาร์เทอรี่เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าหัวใจ เอ๊ะ ถูกหรือผิดนะ ทีนี้เรามาดูก่อน สมมติพี่วาดหัวใจคร่าวๆเป็น4ห้องตรงนี้ อันนี้พี่วาดคร่าวๆนะ ปกติมันจะมีเส้นเลือดที่เข้าหัวใจ อันนี้ห้องขวา นี่ห้องซ้ายถูกไหม คือเส้นเลือดที่เข้ามาจากหัวใจห้องบนขวามาจากร่างกายถูกไหม ก็เป็นเลือดที่ใช้แล้วแสดงว่าเป็นเลือดดำ จากนั้นก็ส่งผ่านเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้ายห้องล่างขวา แล้วส่งไปสู่บริเวณที่เรียกว่า ปอดนั่นเอง เพื่อไปฟอกให้เลือดดำกลายเป็นเลือดแดงถูกไหม จากนั้นเลือดแดงที่ฟอกแล้วจากปอดก็เข้าสู่ตัวหัวใจห้องบนซ้าย จากนั้นหัวใจก็เข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้ายแล้ววนไปที่ร่างกาย ก็คือให้ร่างกายได้ใช้อ่ะ จากเลือดแดงก็จะกลายเป็นเลือดดำแล้วกลับมาสู่ที่หัวใจห้องบนขวาเหมือนเดิม ทีนี้เขาถามว่าข้อใดถูก น้องก็ต้องรู้จักก่อนว่าเส้นเลือดแต่ละเส้นที่เข้าออกจากหัวใจเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรบ้าง ถ้าจะพูดถึงเส้นเลือดเนี่ย ตัวของเส้นเลือดมันแบ่งเป็น3ระบบใหญ่ๆ คือ1ระบบเลือดแดง ระบบอาร์เทอรี่ กับ2คือระบบเวน และ3คือเส้นเลือดฝอยหรือแคปปิลารี ระบบอาร์เทอรี่เนี่ย อาร์เทอรี่แปลว่าเส้นเลือดที่ ออกจากหัวใจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเส้นเลือดแดงถูกไหม ซึ่งทำหน้าที่ในการนำออกซิเจนออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ว่ามีข้อยกเว้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดว่าอาร์เทอรี่เป็นเส้นเลือดแดงถูกหรือผิด เกือบถูกถูกไหม เพราะว่าเป็นเส้นเลือดที่ส่วนใหญ่นำเลือดแดงก็จริง แต่ว่ามันจะมีเส้นเลือดบางเส้นซึ่งเป็นอาร์เทอรี่แต่นำเลือดดำ น้องต้องระวังอย่าสับสนนะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู vein ก็เหมือนกัน ตรงข้ามกับอาร์เทอรี่ ถ้าอาร์เทอรี่เป็นเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจ vein ก็ต้องเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจถูกไหม ส่วนเส้นเลือดฝอยหรือ capillary เนี่ยก็คือเป็นเส้นเลือดที่ทำหน้าที่ในการเป็นเส้นเลือดที่แตกแขนงอยู่ตามบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆ หรือว่าแลกเปลี่ยนสารอาหารได้ดีขึ้นถูกไหม เพราะว่ายิ่งมันมีขนาดเล็กมากเท่าไหร่แสดงว่ามันแทรกซึมไปตามทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อขนาดเล็กแล้วก็มีพื้นที่ผิวได้มากเท่านั้นถูกไหม น้องก็เริ่มดูเลยว่า ถ้าเส้นเลือดแบ่งเป็น 3 ระบบคร่าวๆดังนี้ แสดงว่าเส้นเลือดที่เข้าสู่หัวใจก็ต้องเป็นเส้นเลือด vein เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจ ก็ต้องเป็นเส้นเลือดของ artery แต่ว่ามีข้อยกเว้นอันนึงที่พี่บอกไปแล้วว่า ปกติ vein จะเป็นเลือดดำ artery จะเป็นเลือดแดง แต่มันมีอยู่เส้นเส้นหนึ่งก็คือเส้นเลือดจากปอด คือเป็นเส้นเลือดที่เข้าหัวใจ เป็นเส้นเลือด vein ถูกไหม แต่ว่าเป็นเลือดแดง ส่วนเส้นเลือดนี้ออกจากหัวใจไปปอด เป็นเลือดดำแต่เป็น artery นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกไว้ว่า pulmonary vein กับ pulmonary artery ไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีที่ว่า artery จะเป็นเลือดแดง และ vein จะเป็นเลือดดำโอเคไหม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ใช้ยึดได้ดีที่สุดก็คือ artery คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจเสมอ และ vein คือเส้นเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงในรายละเอียดมันก็จะมีอีกเยอะแยะเลยถูกไหม ก็คือ artery เนี่ยนะ จะเป็นเส้นเลือดที่มีขนาดใหญ่ก็อย่างเช่น แบ่งเป็นไซส์ต่างๆ คือ artery aorta arteriole ก็จะแบ่งไปตามขนาดใหญ่เล็กที่แตกต่างกันเหมือน vein เหมือนกัน ก็มี vena cava มี vein venule ถูกไหม ซึ่งอันนี้ก็คือในรายละเอียดปลีกย่อยว่าแต่ละชนิดเนี่ยแบ่งเป็นขนาดแล้วก็เรียกชื่อได้ต่างๆกัน ทีนี้ถ้าเรามาดูเขาถามข้อถูกกอไก่บอกว่าเส้นเลือด artery บอกแล้วว่า artery ให้ยึดหลักว่า artery ต้องเป็นเส้นเลือดที่ ออกจากหัวใจถูกไหม ถ้าน้องคนไหนจำไม่ได้จำอย่างนี้ก็ได้ artery ก็ต้องออกจากหัวใจถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่ามันเป็นเส้นเลือดที่นำเข้าหัวใจก็ผิด ข้อกอไก่ก็ผิดถูกไหม ส่วนข้อขอไข่บอกว่าเส้นเลือด vein ถ้าน้องหลายคนบอกเฮ้ยจำไม่ได้อะพี่ ถ้าเกิดไม่อยากจำว่า artery ออกจากหัวใจก็จำว่า vein ตัวเนี้ยขอใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเพราะนิดนึงนะ vein เหมือนแบบเราว่าคนว่าเฮ้ยไอ vein อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันดีหรือมันไม่ดี มันไม่ดีถูกไหมแสดงว่าก็ต้องเป็นเลือดเสีย ก็แสดงว่ามันควรจะเป็นเลือดที่กลับเข้าสู่หัวใจนั่นเองก็คือเป็นเลือดที่ผ่านการใช้แล้ว อันนี้เป็นวิธีการจำง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าเลือด vein เป็นเลือดเสียก็ต้องนำเลือดเข้าหัวใจ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ข้อคอควายบอกว่า หลอดเลือดฝอยเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์ อันนี้ถูกต้องถูกไหม ก็คือการที่เส้นเลือดแดงหรือว่าเส้นเลือดดำหรือ artery หรือ vein ยิ่งเข้าสู่ทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อขนาดเล็กมันก็แตกแขนงเป็นเส้นเลือดเล็กๆเรื่อยๆถูกไหม ซึ่งเส้นเลือดเล็กๆที่เลี้ยงอยู่ตาม ตัวเนื้อเยื่อต่างๆ ซึ่งคอยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สแลกเปลี่ยนของเสียหรือว่าแลกเปลี่ยนอาหารต่างๆเนี่ย ก็คือเป็นเส้นเลือด capillary นั่นเอง เพราะฉะนั้นหรือว่าเส้นเลือดฝอยเพียงข้อนี้ก็ถูก ส่วนข้ององูบอกว่าถูกต้องทั้งกอไก่ขอไข่คอควายผิดถูกไหมเพราะว่าข้อกอไก่กับขอไข่ผิดมันสลับกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเส้นเลือดน้องก็ต้องตอบข้อ คอควายนั่นเอง เพราะว่าหลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่เกิดจากการแตกแขนง เป็นตัวเชื่อมกันระหว่างหลอดเลือด artery กับ vein ซึ่งคอยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนสารอาหารให้กับ เนื้อเยื่อต่างๆ แล้วก็เซลล์ที่อยู่บริเวณรอบๆนั่นเอง ส่วนข้อกอไก่และขอไข่ผิด เพราะบอกว่า เส้นเลือดที่เข้าหัวใจคือ vein เส้นเลือดที่ออกจาก artery เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจคือ artery นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อคอควายนะคะ